โอ้ยดู ดูมันเดือดดูมันเดือด โอ้ โห โอ้เบงดูดิไขมันนี่ดูชิ้นนี้ดูชิ้นนี้ ไขมันล้วนๆเลยฮะ เอาละครับวันนี้เราได้เนื้อริ้วซี่โครงย่างมาแล้วครับนี่แบบสดๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ทำเมนูย่างกันแซ่บๆนะครับเอาแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเช้าครับอยากตื่นโดยที่ไม่กินกาแฟครับมา นี่ครับนี่เดี๋ยวเรามาปรุงกันครับแบบจี๊ดจ๊าดเกลือกันเลยครับ ผงนัว รสดีครับพริกครับใส่ไปเลยตัดรสด้วยน้ำตาลครับ นิดนึง น้ำมันหอยครับขาดไม่ได้พริกไทยครับ ใส่ไปเลยแล้วก็คนครับ จะออกความเผ็ดความนัวครับรับรองว่าเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับครับนี่ได้แล้วนะฮะดูดิน่ากินไหมดูซี่โครงได้ที่แล้วดูดิ โอ้สีสันเลยนะป่ะเดี๋ยวย่างกันเลย โอ้ยดู หอมมากครับบอกเลย มาดูว่าเป็นยังไงครับ ดูมันเดือดดูมันเดือด โอ้ มาได้ที่แล้วเดี๋ยวไปหั่นกันครับดูร้อนๆเลยไหม โอ้ดูดิ โอ้ดูดิแต่ละชิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับตะแกรงเราใช้สแตนเลสอย่างดีนะครับ เห็นแล้วแบบ เปรี้ยวปากเลยครับ โอ้ โหเบงดูดิไขมันนี่ ดูความจุยซี่ ฉ่ำๆนะครับ เราได้ริ้วซี่โครงเนี่ยครับนี่ครับถ้าสูตรจี๊ดจ๊าดเลยนะครับสูตรนี้นะครับสูตรเผ็ดเลยนะครับริ้วซี่โครงก็มีความหอมก็มีความฉ่ำนะครับแล้วก็มีไขมันในตัวนิดๆนะครับเราจะย่างให้ชุ่มฉ่ำนะครับน้ำในเนื้อเขาอร่อยมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าคนสั่งเยอะมากนะครับที่ลาบโคไทยนะครับเอาชิ้นที่มีไขมันอย่างนี้เลยฮะ นัวเผ็ดอร่อยมากดูดิเนื้อล้วนๆแล้ว ชอบชิ้นเลยนะ
ชิ้นติดมันมันหน่อย
ไม่เกี่ยงถูกไหม
อืมโง่จี๊ดจ๊าดว่ะ
ละมุนนะ
ใส่พริกหม่าล่า
นี่
ได้เลยแน่นอน
ดูชิ้นนี้ดูชิ้นนี้ไขมันล้วนๆเลยฮะ นัวเกิน ก็เจอกันที่ไหนนะเบค
ลาบโคไทยครับผม
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ข้างล่างว่าจะมาเจอพวกเราที่ไหนแล้วครับครับมาชิมฝีมือเรานะฮะหลิวซี่โครงจี๊ดจ๊าดนะครับอย่าลืมมาสั่งกันนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายขอตัวกินก่อน <laughs>